ການຂຶ້ນສຽງໃນງານພິທີຕ່າງໆ ບໍ່ວ່າຊິເປັນງານບຸນ ງານມ່ວນ ງານສົດ ງາนแต่ง ขึ้นบ้านใหม่ ลงบ้านเก่า
ว่าจะต่อสั้น รถสั้นเลยจอด จอดตั้งแต่ทำนาแล้ว 5-6 เดือนแล้วเนาะ ล้อยังไม่หมุน เดี๋ยวใจเย็น โอ้ นครการช่าง งานไฟต้อง มันรายละเอียด มันใช้เวลา งานมันหลายเลย รถ
นี่มีบ่ 0924402988
ฮักแพงเรดิโอกำลังเปิด บ่าวยุทธ เดี๋ยวจะขอเพลง 104 ฮักแพงเรดิโอคลื่นหนองแสง มาเก็บข้อมูลเสื้อสังกัด เดี๋ยวลูกน้อง ตอนลูกน้องเรียนออนไลน์ เดี๋ยวลูกน้องปิดเทอมเสื้อสังกัด เดี๋ยวสิบอก ส.เจริญการช่าง เอาเสื้อสอบ ต้องเด่นเจริญการช่าง ไอ้สีโลโก้อยู่ อย่าไปเมืองใหม่ มันได้เพิ่มเงินจัก 50 เลย นี่แหละโลโก้กำกุญแจ อันนี้โลโก้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นครการช่าง เกี่ยวด้ามค้อน สมัยไอ้อ้อจัดให้ มีความหมายสำหรับนครการช่าง นี่จะไปปักใหม่ ตอนนี้สกรีน เดี๋ยวช่างพเนจรน่าจะทำนะ เดี๋ยวนี้เสื้อว่าให้ดึงตัวมาเพื่อว่า เดี๋ยวแห่พระสดสกินตั้งนครการช่าง สาวบ้านเมืองมนยังบ่ลงอันไหนๆ ก็จะได้จะทำ ไม่ต้องลงทุนเป็นแสน มีเงินอยู่น่ะ เพื่อจะได้ขึ้นคืน และงานยางเป็นแสน คันมือสองอะ 5-6 หมื่น
เป็นแสนบ่
เป็นแสนเนี่ย มันต้องใช้ลมดันเป็นปั๊มลมใหญ่ มันคือให้ปะยางได้ใช้ปั๊มลมพ่วงนะ ลมออกปุ๊บๆ ใช้ไฟฟ้าต้องใช้ลม มันเร็วก็จริง คืออาจจะได้คืน มันเร็ว อันนี้รุ่นเก่า มันได้แต่คันคนบ่เซียนแท่นน่ะ เสียบยางขอบยางจิก เครื่องน่ะมันไปเร็วเลย อันนี้มันต้องการต้องปี 2 ปีขึ้นอีก เฉพาะงานยางนะ นี่สูตรรุ่นโบราณ แล้วนี่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวในองศา ถ้ามันลงมันก็ลึกเลย ลึกเลยงัดได้เลย แต่ข้างนี้ลง ข้างนั้นก็ลงอีก ถ้ามันบ่ลงก็งัดไว้ โอ้ ว้าว เด็ดแล้ว ขอเพลงหน่อย จากช่างล้านนาเหลียง หรือนครกันนะ บ่าวยุทธ บ่าวมันนี่ลงเลย เราเรียกว่าลง ลงแล้วก็
มันแก้ลงแล้วเลย
ลงแล้วเอาออก วิธีการ เฉพาะงานยางนะ งานเครื่องมันกัน มันงานช่างกัน มัน
มันลงรอบหรือว่า
งานใช้กำลัง ไม่ใช้สมอง อย่างนี้ต้องมีสูตรลับ ต้องส้นตีนต้องอย่างนี้ งานยาง งานใช้กำลัง งานเครื่อง งานครูบาอาจารย์ งานประกอบ ลงทางนี้ต้องลงทางนี้นำ ถ้านั้นงัดบ่ได้ขอบถึง เอาทางนี้ลง ทางนี้มันจะจนจะหน่อย เถิงจะหน่อย เพราะมันล็อกนะฮะ มันลึก มันคือล็อกส้น ลงขอบก็งัดได้เลย ถ้าไม่ลงขอบก็งัดไม่ได้ คือยางรถไถใหญ่นะ ก็ไม่ขาย เดี๋ยวจะเอาเพลงยัง 24 และ 5 5 เดี๋ยวจัดไป
24 และ
จากพุ้นแหละ ทางหนุ่มเก้าคนเนาะ นี่ทีมงาน 104 ครับ เขาโทรก่อนเอาแล้ว
เสียงวันที่ 15 ทางกองกฐินวันที่
เดี๋ยวจ้องดี มีห้อง 104 เซ็ตไม่ทันเขา เดี๋ยวรอบใหม่ เดี๋ยวรอสายนี้จบ มันเป็นหยังโซ่ตก
ตก มันเป็นยังไงโซ่มันอยากขาด โอ้ มันไม่ได้ลืมปีนเลย
เดี๋ยวไปรออยู่นครคำซัง เดี๋ยวไปส่งก่อน เพราะไอ้ทำง่ายรออยู่ เดี๋ยวค่อยไปส่งมือกล้องก่อน
ไปส่งไส
ส่งแล้วสำนักกันช่างพเนจร สำนักคนเห็นงาน
เห็นงานมาฮะ
เออ ตอนนี้มาเก็บภาพ พอดีอาหลงต้องนครคำซัง เจอกันอยู่ข้างทาง ไปหา เดี๋ยวค่อยเมือส่ง เพราะไอ้ทำง่ายก็ท่าอยู่